Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เอาเร็วๆ Happy birthday to you.
Happy
Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อธิษฐานหน่อยคุณแม่
ขอให้นาบุญเป็นเด็กดี สุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆอ้าววันเกิดใครเนี่ย
เกิดแม่ชื่นใจแม่หน่อย นี่ นี่
ขอให้นาบุญไม่ดื้อไม่งอแงนะครับอ้าวผิดงานละ
โอเคเป่าเลยครับเป่าพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
เป่าเลย
แล้วเป่าหนึ่งเทียน
เอาปรบมือ
ขอกินเค้กหน่อยได้ไหม
โอเค